กรรไกรทั้ง4อันนี้ใช้มานานแล้วทุกท่านลองสังเกตดูครับบางอันเป็นสนิมบางอันไม่คม และบางอันนะครับเก่ามาก เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาลับกรรไกรสูตรง่ายๆหรือแบบง่ายๆและใช้เทคนิคง่ายๆด้วยการใช้ไฟแช็กนะครับเพียงอันเดียวลับกรรไกรทั้ง4อันคมกริบเลยครับเรามาทำกันเลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับวิธีการลับกรรไกรนะครับอันแรกนะครับผมจะใช้วิธีการจุดไฟก่อนนะครับ ลนไปที่คมของกรรไกรนะครับ ทั้งสองด้าน เมื่อเราลนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกท่านมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับหัวขีดของไฟแช็กตรงนี้นะครับลับกรรไกรทุกอันให้คมกริบได้นะครับมาดูกัน ผมจะใช้นะครับตรงขอบเห็นไหมครับเนี่ย ขอบนะครับริมนี้นะครับ กดเข้าไปที่คมของกรรไกรนะครับแต่ทุกท่านต้องระวังนะครับเพราะว่ากรรไกรนะครับมีความคมนะครับเวลาเราลับไปแล้วนะครับอาจจะเข้ามือเราได้เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ เห็นไหมครับ เสียงแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คมแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ และกลับมาอีกด้านหนึ่งครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากการลับไปแล้วนะครับผมจะนะครับนาตัดกระดาษให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ากรรไกรนะครับคมจริงหรือเปล่านะครับ นี่ เห็นครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับแค่นี้นะครับกรรไกรก็คมแล้วนะครับ1อันนะครับ ส่วนอันที่2นะครับเราก็ใช้ไฟแช็กนะครับ เช่นเดิมครับจุดไฟและนะครับนะลนไปที่คมของกรรไกรนะครับทั้งสองด้านนะครับนี่ แล้วก็ทำเช่นเดิมนะครับคมของกรรไกรอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ใช้หัวขีดไฟแช็กนะครับ ลูดเข้าไปครับ ยินเสียงไหมครับ ลูดแค่ 2-3 ทีเท่านั้นนะครับกรรไกรของเราคมเลยครับ นี่ครับแค่3ทีนะครับข้างนี้นะครับกลับมานะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับแค่นี้นะครับพอแล้วนะครับกรรไกรคมแน่นอนนะครับ นี่ครับกรรไกรนี้ก็เก่านะครับนะเราจุดไฟเลยครับ นี่ครับลนเข้าไปเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับใช้หัวขีดไฟแช็กนะครับอันเดิมนี่แหละครับ นะครับขูดนะครับหรือถูไปที่คมของกรรไกรเลยครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับคมแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับนี่คมแน่นอนนะครับเสร็จแล้วกลับมาอีกข้างหนึ่งครับ ระวังมือนะครับผมบอกก่อนนะครับ กรรไกรเมื่อโดนหัวขีดไฟแช็กไปแล้วนะครับจะคมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ นี่ครับ ส่วนอันสุดท้ายก็ทำเช่นเดียวกันครับ เราก็ใช้ไฟแช็กนะครับ นี่ครับลนไปที่คมของกรรไกรนะครับ นี่ครับและใช้หัวขีดไฟแช็กเช่นเดิมนะครับขูดนะครับหรือว่าถูนะครับไปที่คมของกรรไกรเลยครับ นี่ครับ3 ทีเท่านั้นครับกรรไกรคมแน่นอนครับ นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับเสียงแบบนี้นะครับกรรไกรคมแน่นอนเสร็จแล้วนะครับเรามาลองตัดกระดาษกันดูเลยนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับนะผมทำให้ดูสดๆเลยนะครับ ตัดกระดาษดูครับ เห็นไหมครับกรรไกรคมแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับตัดกระดาษนะครับเข้าแน่นอนเห็นไหมครับเนี่ยครับง่ายๆนะครับนี่เห็นไหมครับ ขาดไหมครับขาดนะอันต่อไปนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับโคตรคมเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ คมจริงๆนะครับ นี่ครับไม่ผิดหวังนะครับ อันต่อไปครับอันที่3นะครับ ลองตัดดูครับเห็นไหมครับโคตรคมเลยครับนี่เห็นไหมครับ คมจริงๆครับ และคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับหรือไม่เข้าใจนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับอันสุดท้าย ครับเป็นกรรไกรเหล็กทั้งอันเลยนะครับนี่ เป็นไงครับคมไหมครับ โคตรคมเลยนะครับ นี่ครับถ้าบ้านใครนะครับนะ กรรไกรไม่คมมีดไม่คมลองใช้แค่ไฟแช็กเท่านั้นครับนี่ง่ายๆวิธีการลับกรรไกรนะครับมีดหรือของไม่คมนะครับใช้แค่หัวขีดไฟแช็กครับ กรรไกรของไม่คมคมแน่นอนครับ